เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา วัดภาวนานางาโน่ ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ โดยสาธุชนได้พร้อมใจกันสวดบทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และกล่าวคำอาราธนาศีล 5 จากนั้นเข้าสู่บรรยากาศพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เป็นสังฆทานแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้น้อมถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ ณ หอฉันคุณยายอาจารย์ และในเวลา 11:30 น.สาธุชนได้พร้อมใจกันกล่าวคำขอขมาต่อพระรัตนตรัย ตามเสียงของหลวงพ่อธัมมชโย ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี GBN และปฏิบัติธรรมในเวลาธรรมกาย พร้อมกับผู้มีบุญทั่วโลก ส่วนภาคบ่ายท่านประธานสงฆ์ได้นำกล่าวคำปล่อยปลา เพื่อให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัช โดยมีกัลยาณมิตรศรีไสว การะเกตุ และกัลยาณมิตรรวิวรรณ เวสกุล เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ท่านเจ้าภาพก็ได้น้อมถวายปัจจัยไทยธรรม กองบุญต่างๆ แด่คณะสงฆ์ ส่วนช่วงท้ายท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวถึงอานิสงส์แห่งการมีอายุขัยยืนยาวนาน บุญที่ทำในวันนี้ได้สร้างความปลื้มปิติใจให้กับทุกท่านเป็นอย่างมาก ซึ่งภายหลังเสร็จพิธีกรรม ผู้มีบุญได้เดินทางไปปล่อยปลา เพื่อให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ณ แม่น้ำจิกุมะ ท่ามกลางธรรมชาติอันงดงามค่ะ